ตรงนี้เนาะพี่โอ
ว้าวแล้วหมาเป็นไรคะทำไมห่อผ้าอย่างนี้ล่ะคะดูเหมือนเด็กน้อยเลยค่ะ
หนาว หนาวดิ
เนาเลยเหรอคะวันเนี้ย
เนาเลย
เอาทำไมเปิดแอร์แรงเหรอคะ
มันอากาศมันเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว
อ๋อตรงนี้ที่ไหนเหรอคะ
ตรงนี้ก็ที่นี่แหละ
ที่นี่ที่นี่คืออะไรเหรอคะ
แถวบางไทร
อ๋อแถวบางชัยไม่ใช่บางใหญ่นะคะ
ไม่ใช่บางไทรจังหวัดอยุธยา
อ๋อบางใหญ่หนาวยังคะ
บางใหญ่ยัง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 ไม่หนาว
ยังไม่หนาวอ๋อบางชัยหนาวแล้วบางใหญ่ยังไม่หนาวบางใหญ่จะหนาวตอนไหนเหรอคะ
อ่า บางบางบางใหญ่เดี๋ยวก็หนาวแต่บางบางไทรหนาวก่อน
อ๋อ ถ้าบางใหญ่หนาวบอกหนูด้วยนะคะ
เออเออจะได้หน้าหนาวแล้ว
โอเคค่ะ
แล้วก็หน้าหักเหมือนเดิม
อ๋อหน้าหนาวแล้วก็หน้าหาเหรอคะ
เออหน้าหักเออ
อ๋อแต่ก็ห่อหน้าเด็กๆอย่างนี้ก็น่ารักน่ารักนะคะ
ไปไปไหนก็ไปจะทำงานไปเอาคืนไปไป
โอ้โหน่ารักมากเลยค่ะ
เออเออเออไปไป
เดี๋ยวจะไปบอกให้เจ๊นะคะเจ๊จะได้ปึ้งใจค่ะ
เออ เออจะได้ปึ้งเออไป
ค่ะ ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
เออดีดีดี ดี